ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ คลิปเรื่อยเปื่อยครับ เป็นรายการที่เราจะนำคลิปต่างๆมาออกอากาศที่ไม่มีชื่อนะครับผม และในเทปนี้นะครับ จะเป็นคลิปเรื่อยเปื่อยตอนก่อนที่จะมาทำ YouTube ตอนที่ สอง ครับ พร้อมจะชมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวคุกกี้กับน้ำโกโก้นะครับผม ครับผมแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย อันนี้คือน้ำโกโก้นะครับ อันนี้ผมกินไปแล้วส่วนหนึ่งกับคุกกี้นะครับ เดี๋ยวขอลองชิมคุกกี้กันนะ อร่อยจริงๆนะครับคุกกี้ กินกับน้ำโกโก้นี่ชื่นใจเลยนะครับ อืม อร่อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ให้รีวิวของต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปเรื่อยเปื่อยตอนที่สอง ก่อนที่เป็นคลิปก่อนที่จะมาทำ YouTube สนุกกันหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกและชอบกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม ส่วนตอนนี้หมดเวลาลงแล้ว แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับคลิปเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรจะทำ สวัสดีครับ